สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Easy Food Good Health by Andy ค่ะ วันนี้นะคะแอนจะพาไปทำคุ้กกี้กันนะคะ เป็นคุ้กกี้มะนาวค่ะ ใครชอบแบบว่ารสชาติหวานๆอมเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ แอนก็จะนำเนยนะคะ แอนใช้เป็นช้อร์ทเทนนิ่งน้ำมันรำข้าวของคิงนะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีนะคะ ก็ใช้เป็นเนยจืดได้เหมือนกันค่ะ ก็นำเนยออกจากตู้เย็นนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้จนเขาอ่อนตัวลง แล้วก็นำมาตีผสมกับน้ำตาลทรายค่ะ แอนแนะนำว่าให้เพื่อนๆใช้เป็นน้ำตาลทรายที่เนื้อละเอียดหน่อยนะคะ เป็นน้ำตาลทรายสำหรับที่ทำเบเกอรี่เลยก็ได้ค่ะ จะได้คนผสมได้ง่าย ครั้งนี้นะคะ แอนใช้เป็นช้อร์ทเทนนิ่งน้ำมันรำข้าวของคิงนะคะ เขาก็จะคนง่ายหน่อย ดังนั้นแอนก็เลยใช้แค่ตะกร้อมือธรรมดาค่ะ คนจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อเนียนๆเข้ากันกับตัวช้อร์ทเทนนิ่งค่ะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ มีเครื่องตีก็จะใช้เครื่องตีก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเนยใช้เครื่องตีได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นช้อร์ทเทนนิ่งนี่แอนว่าถ้าใช้เครื่องตีด้วยบางทีมันอาจจะเหลวไปสักนิดนึง แอนก็เลยใช้เป็นตัวตะกร้อมือค่ะ ก็โอเคนะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ มันจะติดกันสักนิดนึงนะคะ เวลาตีก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ก็เดี๋ยวเขาก็จะละเอียดเอง แล้วก็เนี่ยค่ะ ใช้พาย ตะกุยตะกุยออก ตีไม่นานค่ะ พอส่วนผสมนะคะของตัวช้อร์ทเทนนิ่งน้ำมันรำข้าว แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ เข้ากันดีแล้ว สังเกตว่าพอเวลาเราใช้ตะกร้อมือคนนะคะ มันจะไม่มีเสียงแกรกๆของน้ำตาลทรายติดกับตัวต้นภาชนะ นั่นก็คือน้ำตาลทรายละลายดีแล้วค่ะ แต่ยิ่งถ้าเราใช้เป็นน้ำตาลทรายที่ป่นละเอียดนะคะ เราก็จะประหยัดเวลา แล้วก็เขาก็จะคนแล้วละลายได้ง่ายเลยค่ะ หรือถ้าใครไม่มีจริงๆก็นำไปปั่น ถ้ามีเครื่องปั่นก็ปั่น หรือจะใช้ครกตำก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลย จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนำไข่ไก่ค่ะ แอนใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะ จำนวน1ฟอง ก่อนที่จะใส่ไข่ไก่ก็เติมเกลือป่นลงไปสักนิดนึงด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แอนใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2ค่ะ จำนวน1ฟองนะคะ ก่อนที่จะนำลงไปผสม แอนก็จะคนให้ไข่แดงแตกซะก่อนนะคะ จะได้เวลาใส่ลงไปแล้วคนได้ง่าย ไม่ต้องคนจนเขาแบบว่าเนียนเหลวนะคะ แค่พอเขาแตกๆก็พอละค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ แอนก็คนด้วยไม้พายเฉยๆอะค่ะ ให้เขาเข้ากัน เวลาเราทำคุ้กกี้อะค่ะ เพื่อนๆพยายามคนผสมโดยที่ให้เขายังคงความเย็นอยู่บ้างนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเหลวจนเกินไปอะค่ะ แล้วจะทำให้ ส่วนผสมมันจะเหลว เวลานำมาปั้นมันก็จะแบบ มันจะไม่คงรูปอะ เดี๋ยวพอเวลาเรานำเข้าอบมันก็จะแบบเหลวๆ พอโดนความร้อน หรือถ้าใครมีเทคนิคอะไรอย่างอื่นนะคะ ก็ทำตามที่ตัวเองเคยทำแล้วก็ถนัดก็ได้ค่ะ ตามสะดวกเลย จากนั้นนะคะ แอนก็จะนำมะนาวอะค่ะ แอนใช้เป็นมะนาวลูกเขียวๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ขูดเอาผิวๆออกนะคะ เป็นเล็กๆๆๆแต่ถ้าเพื่อนๆกลัวว่ารสชาติจะออกมาขมๆอะไรเงี้ย เพื่อนๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่แอนชอบไง แล้วก็ใส่ลงไปเพื่อให้เขามีกลิ่นมะนาวที่แบบจัดจ้านสักนิดนึง แล้วก็ พอเราขูดผิวออก แล้วก็คั้นเอาน้ำออกมาค่ะ มันก็จะบีบง่ายด้วยนะวิธีเนี้ย ใส่น้ำมะนาวลงไป แอนใช้ประมาณสักเศษ1/4ถ้วยตวงค่ะ มะนาวประมาณสัก2ลูกอะค่ะ 2ผล ผลกลางๆ หรือถ้าใครมีเลมอนนะ โอ้ยิ่งแหลมเลยค่ะ แบบเลมอนนี่ก็จะเป็นแบบ มันจะเป็นสีเหลืองๆสวยนะคะ ดีแอนไม่มีอะ มีมะนาวบ้านเราก็เลยใช้ไปเลย จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ก่อน จากนั้นนะคะ เตรียมของแห้งค่ะ แอนใช้แป้งอเนกประสงค์ เป็นแป้งสาลีตราว่าวนะคะ ไม่ได้ร่อนนะคะ ใช้แบบนี้เลย แล้วก็ใส่ผงฟูลงไปผสมคนให้เข้ากัน แล้วก็นำมาใส่ผสมเลยค่ะ แอนใส่ลงไปทีเดียวเลย แล้วก็คนค่ะ เพราะว่าแอนไม่ได้อยากให้แบบว่าพอคนแล้วเนี่ยเขาเหลวเหมือนทำขนมเค้กทั่วๆไปใช่ไหมคะ เราแค่แบบคลุกๆให้แป้งเขาละลาย แล้วก็จับตัวเป็นก้อนได้แค่นั้นก็พอ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ เพื่อให้เขาแบบว่าแข็งตัวยิ่งขึ้น เวลาปั้นจะได้นำมาปั้นได้ง่ายๆ หรือมันมี2วิธีอะค่ะ เพื่อนๆจะคนตอนนี้ให้เรียบร้อยใช่ไหม พอแป้งละลายดีเรียบร้อยแล้ว ก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ แล้วก็นำ ใส่ถาด แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้เลยก็ได้ค่ะ ให้เขาแบบว่าเซตตัวเป็นก้อนกลมๆเลยก็ได้ อันนี้ก็ประหยัดเวลาดีไม่ต้องมานั่งปั้นทีหลัง แต่แอนสะดวกกับวิธี แอนชอบวิธีที่แบบว่าพอคนผสมเรียบร้อยแล้ว นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาประมาณสัก1ชั่วโมงอะค่ะ ให้เขาเซตตัว หรือถ้าเพื่อนๆจะทำเตรียมไว้แล้วก็เช้ามาแล้วนำมาอบก็ได้นะ แต่ต้องแช่อย่างน้อย1ชั่วโมงอะ เท่าที่แอนทำนะคะ อันนี้เมืองร้อนนะ เมืองไทย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่ต่างประเทศ อากาศเย็นอยู่แล้วบางทีแอนว่าอาจจะไม่ต้องแช่นานก็ได้เนาะ ด้วยอากาศที่เย็นมากๆอะเนาะ ทีนี้เวลาปั้นนะคะ ขนาดของคุ้กกี้อ่ะ เพื่อนๆก็เลือกปั้นตามชอบเลยนะคะ ชอบให้ใหญ่ให้เล็ก แล้วแต่ชอบเลย อันนี้ทำออกมามันจะเป็นแบบว่าซอฟต์คุกกี้นะคะ ข้างนอกจะกรอบแต่ข้างในก็จะแบบนุ่มแต่ไม่ถึงกับเละ อร่อยดี เนี่ยค่ะ พอแช่ตู้เย็นเรียบร้อยก็นำมาปั้น แล้วก็ไปคลุกน้ำตาลไอซิ่งนะคะ แล้วก็นำมาวางบนแผ่นรองอบ วอร์มเตาอบไปด้วยนะ สัก10นาที จากนั้นนำเข้าเตาอบค่ะ แอนใช้ไฟ 180 องศาเซลเซียส ไฟบนล่างอบประมาณ10นี่แอนอบไปประมาณ 12 นาทีค่ะ เนี่ยค่ะ ออกมาก็ประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยระยะเวลาในการอบนะคะ ขึ้นอยู่กับเตาอบของเพื่อนๆ แล้วก็ขนาดของคุ้กกี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ 12-14 นาที ไฟก็ 180-190 ประมาณนี้กำลังดีค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะคะ ลองทำดูนะคะ สำหรับคุ้กกี้มะนาว แอนว่าเป็นอะไรที่ไม่ยาก แล้วก็ได้รสชาติที่หวานอมเปรี้ยวเนาะ ทานเล่นนะคะ ทานกับชาร้อน อร่อยดีค่ะ ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะคะ ในการทำขนมช่วงใกล้ปีใหม่แบบนี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆการติดตามที่ติดตามแอนเข้ามาค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ